Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมเป็นสตาร์เองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน GRAU 5.56 กระบอกนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นปืนAR สุดมาแรงอีกกระบอกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมใช้คำนี้เลยนะครับนะแล้วก็ยิ่งมีเป็นตัวของ skin ปืน mythic ที่ผมเพิ่งไปเจ็บกับมันมาผมเพิ่งไปเหมามันมานะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมไปจัดปืนกระบอกนี้นะก็สามารถย้อนกลับไปเมื่อคลิปที่แล้วได้นะครับผมว่าโอ้โหมันเจ็บแสบขนาดไหนนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาปืนกระบอกนี้มาแต่งมาเล่นให้ทุกคนดูนะผมแล้วก็พามาชมนะผมว่า skin เนี่ยมันสวยมันคุ้มค่ามันเท่ขนาดไหนกับการที่เรา จัดมันมานะครับผมนะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมนะผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับนะก็ถ้ากดกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by Tonzachนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ Tonzachได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะนี่เลยนะผมปืน skin mythic นะวันนี้ฉากเปิดตัวก็จะประมาณนี้เลยนะผมก็จะเป็น skin สายฟ้านี่นะทุกคนนะ Phantom ใช่ Phantom นะครับผม บอกเลยว่าโอ้โหโคตรเท่นะผมนะบอกเลยเฟี้ยวจัดจัดดูแค่ skin นะทุกคนตอนแรกโคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนนะดูเอา มันเท่จัดมันเป็นแบบว่าไซบอร์กนะทุกคนนะ โอ้โหโคตรล้ำอะเอาจริง เราดูเรื่องของแต่งปืนกันเลยนะครับผมนะอันแรกนะครับผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมตัวนี้ช่วยในการเก็บเสียงแล้วก็เพิ่ม damage เองนะครับผมนะ ชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวของลำกล้องปืนนะครับเป็นตัว FSS นะครับผม 20.8 ตัวนี้นะครับผมนะ ก็ตัวนี้จะช่วยในการเพิ่ม damage ครับผมเพิ่มความไวกระสุนแล้วก็ช่วยลดแรงดีดแนวตั้งด้วยนะครับผมนะหรือใครที่ชอบในการที่แบบว่า ขึ้น scope ไวๆนะครับผมนะเน้นแบบคล่องตัวเป็นหลักอะไรประมาณนี้เน้น เล่นในระยะใกล้นะครับผมนะแบบว่าแบบ ยกปืนแบบสู้สูสีกับตัวของ SMG ได้นะครับผมนะก็ใส่เป็นตัวของ grip อันนี้ได้นะครับผม grip ตัวนี้จะเพิ่มความเร็วขนาดเล็งนะครับผมนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเล็งแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ลดแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะครับผม ก็แล้วแต่ความถนัดนะอยากได้แบบไหนบอกเลยถ้าใส่แม็กตัวนี้ก็ความคล่องตัวจะเพิ่มมันเยอะแต่ว่าเรื่องของการควบคุมความแม่นยำระยะยิงอะไรพวกนี้อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับผมนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวของไม่ติดพานท้ายนี่เองนะครับตัวนี้ทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งไวขึ้นนั่นเองนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับเป็นตัว OWC Laser Reticle เองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นและเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนี่เองนะครับผมนะและอย่างท้ายนะผมใช้เป็นตัว magazine 50นั่นเองนะครับผมนะ50 round mag นั่นเองนะครับผมหรือใครที่คิดว่าน้อยไปก็สามารถเพิ่มอีก10นัดเป็น60 round mag ได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีอีกการแต่งอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการแต่งแบบว่าเอาให้แบบว่ายิงไกลแบบนิ่งกริบได้เลยนะผมนิ่งแบบว่านิ่ง แรงดีดน้อยมากอะทุกคน คือแบบนิ่งแบบนิ่งได้เลยนะทุกคนนะทุกคนเราคิดดูอะนี่ขนาดแบบว่าแต่งแบบนี้ทุกคนคือแบบว่ามีคล่องตัวบ้างอะไรบ้างคือแรงดีดปืนยังไม่เลยหัวเลยถ้ากดเฉยๆทุกคนแรงดีดปืนยังไม่เลยหัวศัตรูเลยก็คิดดูอะก็มันมีการแต่งหนึ่งนะครับผมนะก็คือการที่เรา ถอดเป็นตัวของพานท้ายถอดไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปใส่ตัวของกิฟล่างตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหความนิ่งความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะผมกระสุนก็จะเกาะกลุ่มกันมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของลำกล้องปืนตัวยาวอันนี้ได้เลยนะผมนะสำหรับคนที่เน้นในการยิงไกลเป็นหลักอะไรประมาณนี้แบบว่าอยากให้แบบว่าแม่นยำมากที่สุดนะครับผมก็ใส่เป็นตัวของลำกล้องปืนเทมพัสตัวนี้นะครับผมนะ 26.4 ตัวนี้นะครับผมก็มันจะทำให้ระยะ damage เพิ่มขึ้นไปอีกความไวกระสุนเพิ่มไปอีกแรงดีดแนวตั้งลดลงไปอีกนะครับผมนะ ก็คือมันเหมือนกันทั้งสองอันนี้แค่เรื่องของ stat เนี่ยมันจะเพิ่มมากกว่าอีกนะครับผมแล้วก็ใส่ควบคู่กับตัวของ grip ล่างบอกเลยว่าโคตรโกงนะทุกคน ก็แล้วแต่ความถนัดนะผมใครอยากเล่นแบบไหนก็ลองเอาไปแต่งกันดูได้นะครับผมนะก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะทุกคนเราก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะว่าปืนมันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนแล้วเข้ามาในเกมมันแล้วนะครับผมนะผมได้เป็นด่านตัว Shorthouse นั่นเองนะครับผมมาเลยนะทุกคนจังหวะนี้ดูโหปืนโคตรสว่างทุกคนคืออยู่ที่มืดนี่ผมว่าน่าจะสวยแน่นอนนะครับผมนะอยู่แบบว่าพวกด่าน Holiday อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหที่มืดๆนี่โคตรสวยผมบอกเลยดูดิ ปืนโคตรสว่างอ่ะทุกคนอันนี้คือปืนเริ่มต้นเนี่ย นี่ไงโดนไปโอ้โหแล้วปืนคือแบบว่ามันโกงจัดๆเลยนะคนโอ้โหปืนแรงโคตรบ่อยเลยนะปืนกระบอกนี้เนี่ยโคตรโกงอ่ะ โอ้โหบอกเลยว่าเป็นปืนอีกกระบอกที่โคตรน่ากลัวทุกคนนะปืนม้ามืดเลยแหละกระบอกนี้นะผมบอกไว้เลยถึงมันจะถูก nerf มาก็จริงแต่ว่าโอ้โหโคตรโหดเหมือนไม่ถูกอะไรเลยทุกคนนะ มาวัยรุ่นดูทุกคนก็คิดเอาอ่ะแป๊บเดียวตายอ่ะ โดนไปอันนี้คือขั้นที่2แล้วนะครับผมของปืนกระบอกนี้นะมันก็จะออกบอกว่าสีม่วงๆหน่อยๆนะทุกคนนะ โดนไปอีกอันนี้น่าจะขั้น3แล้วทุกคน เอาเลยเอาดิ บอกเลยว่าเป็นปืนอีกกระบอกที่โหโคตรสวยเลยนะผมเป็นปืน mythic กระบอกที่เท่มากๆสวยมากๆเลยนะครับผมนะไปไหนวัยรุ่นโดนไปดิเอฟเฟกต์การตายก็ถือว่าเฟียวใช้ได้เลยนะครับผมนะสามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์การตายได้ด้วยนะทุกคนนะ มาอยู่ไกลว่ะอยู่ไกลว่ะเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยเพื่อนโอ้โหอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยผมโดนหลังเข้าโอ้โหอย่างชอบเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย บอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆทุกคน skin นี้นะ โคตรเท่อะ แล้วมันเป็นปืนที่เล่นได้ จริงๆอ่ะทุกคนนะมันเป็นปืนที่เล่นได้ดีจริงๆอยู่แล้วนะครับผมนะสามารถเอามาเล่นได้เลยนะครับผมนะแล้วยิ่ง skin สวยเข้าไปอีกโอ้โห โคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนนี่ดูเอาเก็บเรื่อยๆอ่ะเก็บไป7แล้วอ่ะ kill feed ขึ้นไป7แล้วทุกคนนี่8แล้วเอาดิโอ้โหตัวที่9เอาดิตัวที่10ไปแล้วทุกคน ก็คิดดูโอ้โหได้เรื่อยๆผมบอกเลยได้เรื่อยๆทุกคนเรียบร้อยตายเลย โอ้โห โอ้โหอยู่ดีๆก็มาตกใจหมดเลยเว้ย ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้นี่ปาเชอไม้ไปก่อนเลยนะครับผมนะ มาเปล่าอยู่ไหนเอ้ย เอาอยู่ไหนกันหมดอ่ะเอาเขาเกินไหนกันอ่ะ เอาอะไรวะงงโอ้โหไม่มีคนเลยนี่ไงตรงนี้มี2ตรงนี้มี2เกือบรวบไป2ถ้ายิงไม่ติดกล่องน่าจะตายทุกคนแต่ผมยิงติดกล่องไปซะเยอะเลยโอ้โห เหลือจะเชื่อ มาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงอยู่ไหนข้างบนเฮ้ยข้างบนเหมือนจะมีตัวอุ้ยเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวใกล้ก่อนนี่ไงโดนไป1โอ้โหบอกเลยว่า เอฟเฟกต์ปืนเนี่ยทุกคนตอนที่แบบว่า เก็บ stat ครบเนี่ย โคตรสวยโคตรเท่ทุกคนดูดิมันจะออกแบบว่าเป็นสีแบบพลาสมาทุกคนนะสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะทุกคนโอ้โห บอกเลยว่าเท่จัดเป็น ไฟฟ้าพลาสมาอะไรประมาณนี้ทุกคนโอ้โหบอกเลยว่า โคตรเฟี้ยวนะครับผมนะจะเวลา reload ก็จะมีแบบว่าแสงของสายฟ้าไปด้วยนะครับผม บอกเลยว่าเท่มากเลยนะครับผม มาเลยนะครับผมจังหวะนี้ไปไหนวัยรุ่นตายไปหนึ่ง ไม่ดิไม่ดิโอ้โหเพื่อนเอาไปก่อนเอ้ยไปไหนวัยรุ่นไปไหนไปไหนโดนอยู่ดีไม่ต้องห่วงยังไงก็ตายบอกเลยเอ้ยไปไหนวะตายโอ้โหดูทุกคนแล้วปืนมันคุมง่ายมาก ปืนโคตรคุมง่ายทุกคนเอาจริงๆนะเฮ้ยไปไหนวะอ้าวอยู่ไหนหายเอาหายเฉยนี่ไงหนึ่งตัวโดนไปก่อนเลยนอมาอีกมาอีกก็มาอีกก็ตายอีกมาอีกก็ตายอีก ไหนมาอีกหรือเปล่าไม่หรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ย วัยรุ่นโผล่มาดิ โผล่มาดิโอ้โหตรงนี้หนึ่งโดนไปโดนไป ไม่เป้าไม่เป้าอยู่ไหนเอ่ย หายวะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหคิดว่าจะหลบไปได้หรอวัยรุ่น มาในจุดหน้าเพื่อนน่าจะเก็บได้อยู่วิ่งออกมานอกจุดก็ตายนะบอกเลย มาอีกเป้ามาอีกเป้าข้างหน้ามีเป้าไม่มีไปดูข้างหลังก่อนเผื่อเกิดข้างหลังนะทุกคนนะ มีไหมไม่มีโอ้โหโคตรโล่งเลยทุกคนนี่เหมือนตรงนี้จะมี UAV มาโชว์โอ้โห ก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สกอร์150-33แล้วทุกคน ก็วันนี้เลยนะครับผมนะสำหรับตัวของ skin ปืน mythic ใหม่กระบอกนี้นะครับผมนะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนะไม่ควรพลาดเรื่องแรกคือเรื่องของ ปืนนะครับผมที่มันเล่นดีโดยปกติของมันอยู่แล้วนะคน คือแบบว่าเป็นปืนที่โหดอยู่แล้วนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าเป็นปืนที่โหดอยู่แล้วนะคนแล้วยิ่งมีแบบว่า skin โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมนะปืนโหดๆมันต้องคู่กับ skin เท่ๆนะทุกคนนะถือไปนี่โคตรเฟี้ยวเลยข่มศัตรูได้นิดนึงก็ยังดีนะครับผม บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะผมก็ได้คิวทั้งหมด37 คิวนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล